เทคโนทำเงินชุดพิเศษกับคิวตี้เกิดมาคุย
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ยังคงอยู่กับคิวตี้เกิดมาคุยแล้ววันนี้อยู่ในส่วนของเปรมประชาคอลเลกชันครับ แต่แน่นอนครับว่าก่อนที่จะได้ชิ้นงานที่สวยแบบนี้ มีปัญหาเกิดขึ้นแน่ ๆ และโครงการ iTAP สวทช เข้ามาช่วยเหลืออย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ตามคิวไปดูกันครับ สวัสดีพี่เกษมครับ
สวัสดีครับ
พี่เกษมครับคิวตี้ได้ยินมาว่าในส่วนของเปรมประชาคอลเลกชันเนี่ยประสบปัญหาทางด้านธุรกิจ ตอนนี้เนี่ยนะครับโครงการ iTAP สวทช เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ปัญหาที่เราพบก็คือเรื่องกระบวนการเผาทำให้เกิดการสูญเสียมาก iTAP สวทช ก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ปรับปรุงวิธีการเผาและก็อุปกรณ์การเผา
ครับ
จากการเผาเคลือบเนี่ยสูญเสีย
อ๋อ ครับ
30% จะลดเหลือถึง
ครับ
10%
โอ้โหลดเยอะมากครับ
ครับ
ถ้าเกิดผู้ประกอบการท่านใดต้องการเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ หรือว่าประสบปัญหาทางธุรกิจ และอยากได้คำแนะนำดีๆ แบบนี้ ลองเข้าร่วมโครงการดีๆครับกับ iTAP สวทชสำหรับวันนี้คิวตี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
อันนี้เพิ่งเผาเสร็จเลยนะฮะ ยังไม่ได้เผาครับ อ้าว
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย